สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ ก็สำหรับมาตรา 38 39 ตอนแรกก็คิดว่าจะข้ามนะครับ แต่ดูไปดูมาแล้ว ก็ขอทำคลิปสั้นๆ ฝากไว้ให้ พี่น้องได้ดูกันสักหน่อยนะครับ จริงๆก็คลิปนี้มีแค่สั้นๆแค่2มาตราเองนะครับ แต่ เป็น2มาตราที่ น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะมาตรา 38 เนาะ มาตรา 38 เนี่ยเคยออก สอบตรงๆมาแล้วนะครับ ใน หมวดของวิชากฎหมายอาญา ในการสอบ พนักงานสอบสวน หรือสายปราบปราม สัญญาบัตรนะครับ ซึ่ง มาตรา 38 เนี่ยเป็นเรื่องของ โทษทางอาญาระงับ นะครับ ก็คือ เขาบอกตรงๆสั้นๆครับว่าบอกว่า โทษทางอาญาเนี่ย เป็นอันระงับไปด้วยความตายของผู้กระทำผิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่น้องหลายๆท่าน ฟังมาเนี่ยอาจจะว่าเอ้ยคุ้นๆนะโทษทางอาญาระงับนะครับ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปปนกับ สิทธิ การนำคดีอาญามาฟ้องระงับในส่วนของปวิอาญานะครับ อันเนี้ยมันอยู่ในกฎหมายอาญา เพราะฉะนั้นข้อสอบปีหนึ่งนะครับเขาเคยถามว่า นะถามเป็น2สไตล์นะครับสไตล์แรกถามสั้นๆเลยว่า เนี่ยโทษทางอาญาเนี่ย ระงับไปด้วยเหตุใดนะครับ ก็มีกขคงอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง เขาก็จะเอาตัวมาหลอกก็คือ เอาเรื่องปวิอาญาเนี่ยมาปนนะครับคำถามเนี่ยเขาถามว่า โทษทางอาญาระงับไปด้วยเหตุใดนะครับ ตัวอย่าง ช้อยที่จะเอามาหลอกเราก็อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นบอกว่าคดีอาญาเลิกกันนะครับหรือ มีการเปรียบเทียบปรับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องของ สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งเขาเอามาหลอกไง แต่จริงๆเนี่ยข้อสอบเนี่ยมันอยู่ในหมวดของกฎหมายอาญานะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็ ถ้าเราอ่าน มาตรานี้เจอเราก็สามารถตอบได้ครับก็คือ ระงับไปด้วยความตายของผู้กระทำผิด นี่คือ สไตล์การถาม ในแบบที่1ที่เคยออกสอบนะครับต่อมานะครับอีกสไตล์หนึ่ง ถามว่านะ เท่าที่จำได้ก็คือถามว่า นายกเนี่ยนะครับ สมมติว่านายกเนี่ยไป ประมาท ไม่ใช่นายกเนี่ย นะมีความผิดนะไปขับรถชนเขาเนี่ย แล้วเขาก็ตายนะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างเงี้ยเนาะ แล้วปรากฏว่าในข้อเท็จจริงเนี่ย เอานายกเนี่ยก็ บาดเจ็บเหมือนกันนะครับล้มหมอนนอนเสื่อ แล้วก็ได้รับโทษ ทางอาญาด้วยอ่ะ สมมุติว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เนาะ ต่อมาเนี่ยไอ้นายกอไก่เนี่ยมันก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับตายอย่างเงี้ยเขาถามว่า ข้อใดถูกต้องนะ ข้อใดถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้นะครับว่า โทษของนายกเนี่ย นะก็เป็นอันระงับไปด้วยความตายของเขานั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็น2แนวสั้นๆนะครับที่เอามาแนะนำให้พี่น้องได้ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับชวนกันคิดไปนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเคยออกสอบแน่นอนนะครับในส่วนนี้ก็เลย ไม่อยากข้ามนะครับเลยมาทำคลิปสั้นๆกันสักหน่อยนะครับ ก็ ฟังมาถึงจุดนี้นะครับพี่น้องอาจจะบอกว่าเสียงทำไมเปลี่ยนไปช่วงนี้ ฝนตกนะครับขณะที่อัดคลิปอยู่ก็ฝนตกแล้วก็เป็นหวัดด้วย หากหายไปนานเลยเสียงก็เลยอู้อี้แบบนี้นะครับต่อมา เมื่อกี้38แล้ว แถมด้วยมาตรา39นะครับ มาตรา39เนี่ยเป็นเรื่องของ วิธีการเพื่อความปลอดภัย นะครับ ซึ่ง ให้เราดูผ่านๆคร่าวๆ เอาไปเปรียบเทียบกับโทษทางอาญานะครับซึ่ง ในตอนที่เรื่องโทษทางอาญาเนี่ย ผมก็ได้เน้นย้ำไปว่า โทษทางอาญาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาชอบถามหรือเขาชอบถามว่า ข้อใดไม่ใช่โทษทางอาญานะครับ ถ้าถามอย่างนั้นเนี่ยเขามักจะเอา มาตรา39เนี่ย ไปเป็นตัวหลอกก็คือ โอเคเขาถามว่าเนี่ยข้อใดไม่ใช่โทษทางอาญา เขาก็จะเอา วิธีเพื่อความปลอดภัยเนี่ยไปปนนะครับ เพื่อหลอกเรานะครับเพราะฉะนั้น วิธีการเพื่อความปลอดภัยเนี่ยมักในข้อสอบมักจะไม่ถามตรงๆตรงๆว่า ข้อใดไม่ใช่วิธีเพื่อความการเพื่อความปลอดภัยหรือข้อใดเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย ไม่ค่อยได้เอามาใช้กันสักเท่าไหร่นะครับหยิบเอามาใช้ค่อนข้างยากว่างั้น นะอย่างเช่นเนี่ยห้ามประกอบอาชีพบางอย่างเนี่ย หรือเราจะมีอีกมาตราหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงก็คือห้ามเขาเรียกว่า ห้ามดื่มสุรา ไอเสพสุราอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้เราทำความเข้าใจในส่วนของมาตรา 39 วิธีการเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันท่องอะไรมันมากก็ เพียงแค่ดูผ่านๆว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ เนาะวิธีการเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ มีอะไรบ้างนะครับ 1. กักกัน นะครับ อธิบายสั้นๆเนาะเราไม่ลงลึกในส่วนของมาตรานี้กักกันก็คือไม่ได้เอาไปไว้ในห้องขังอะแต่เหมือนการกักบริเวณ นะครับ อาจจะเป็นในบ้านหลังนึง ในบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ อย่างที่บอกไปแล้วว่า มีรายละเอียดในการหยิบมาใช้เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็ เอามาใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเท่าที่อ่านดูเนี่ยนานๆจะเห็นเคสหนึ่งนะ ต่อไปนะครับห้ามเข้าเขตอันนี้ก็ตรงตัวห้ามเข้าเขตที่กำหนดนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะของ เหมือน ในหนังต่างประเทศก็คือ นะครับ ห้ามเข้าใกล้ บ้านเมียเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับเรียกประกันทันบนก็คือมาเอาหลักทรัพย์มาวางไว้ก่อนนะอย่าไปทำผิด อย่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ตามเงื่อนไขนะครับ ต่อไปคุมตัวไว้ในสถานพยาบาลก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลประสาทต่างๆซึ่ง ก็เห็นได้น้อยเช่นกันนะ และข้อสุดท้ายนะครับห้ามการประกอบอาชีพบางอย่าง อันนี้เท่าที่เคยเห็นก็น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนการ ก๊อปปี้อ่ะละเมิดลิขสิทธิ์หรือ ทำข้อมูลทางการค้ารั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะห้ามคู่กรณีเนาะว่าเอ้ยอย่าไปทำ ห้ามไปทำ ธุรกิจการค้าแข่งกับเขานะเพราะว่าเนี่ยคุณไปขโมยข้อมูลทางการค้าเข้ามาอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ2มาตราสั้นๆนี้ฝากไว้นะ ที่เราจะเน้นย้ำมากๆก็คือมาตรา38เพราะว่า ถูกหยิบมาออกข้อสอบค่อนข้างบ่อย นะครับ ก็ เป็นนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆส่งท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นมาตรา59ซึ่งเป็นมาตราที่ ในส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นมาตราที่เป็นรากฐาน ของกฎหมายอาญา นะครับเป็นมาตราที่สำคัญมากๆในส่วนของกฎหมายอาญาซึ่งเดี๋ยวเรา จบคลิปนี้แล้วเรากระโดดไปที่มาตรา59เลยครับแล้วก็ไปว่ากัน โดยละเอียดละเอียดเนาะสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ